สวัสดีครับวันนี้พบกับแป๊ะดอนเจดีย์สร้างสรรค์ผลงานดีดีอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาอยู่ที่ตำบลย่านยาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พามาดูบ้านหลังหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ยตรงข้างหน้ากล้องนะครับ ยังไม่ใช่นะครับ ผมให้ดูเป็น ชื่อว่าเรือนพิเรือนพินวิไลรีสอร์ทนะครับ จากตรงนี้นะครับ เข้ามาประมาณ สี่สิบ เมตรเท่านั้นนะครับ เข้าไปข้างในตรงนี้นะครับ สี่สิบ เมตรเท่านั้นนะครับ ถนนด้านหลังผมเมื่อกี้ตรงพินพิน พินเรือนพินวิไลรีสอร์ทเนี่ยนะครับ ออกไปประมาณสักร้อยกว่าเมตรนะครับ ก็ออกถนนสามสี่ศูนย์นะครับเลี้ยวขวาไปสามชุกนะครับ เลี้ยวซ้ายไปจังหวัดสุพรรณบุรีอีกสามสิบกิโลเมตรนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านข้างเคียงนะครับ ยังไม่ใช่นะครับ บ้านตรงนี้นะครับ เจ้าของนะครับบอกขายมาในราคาหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับ เนื้อที่นะครับสองไร่ สองไร่เศษๆประมาณสองไร่ เกือบเกือบร้อยตารางวานะครับ ผมพูดเป็นสองไร่ก็แล้วกันนะครับ จะได้ ฟังง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะครับ พูดเป็นสองไร่นะครับ ถนนด้านเนี้ยถนนเนี้ยคือถนนที่ผ่านด้านหน้า บ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปให้ถึงบ้านเลยนะครับ ส่วนข้างในตัวบ้านเนี่ยผมจะไม่เข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่า ตอนนี้บ้านเขาให้คนเช่าอยู่ แล้วก็ คนเช่าเนี่ยเขากำลัง นอนหลับพักผ่อนอยู่ คือเขาเขาไปส่งของตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้กำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่นะครับ ก็ เอาเป็นว่าไม่เข้าไปในตัวบ้านก็แล้วกันนะครับ ขายพร้อมบ้านนะครับหนึ่งล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นนะครับ ขายพร้อมบ้านนะครับ ด้านหน้าบ้านนะครับ มีถนนอีกหนึ่งเส้นนะครับ เรียกว่าด้านหน้านะ เป็นด้านหน้ากันแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะไปทะลุ เอ่อไปไปติดบ้านแล้วกันนะครับ ไปติดบ้านไปติดบ้านที่ก่อนที่จะทะลุถนนนะครับ ก็เป็น จะเรียกว่าตันก็ได้นะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ ก็เป็นถนนเข้าไป อันนี้ไม่ตันนะครับ อันนี้จะโค้งไปออกถนนสามสี่ศูนย์เช่นกันนะครับ ก็จะเข้าไปภายในชุมชนนะครับ เนื้อที่เริ่มจากตรงนี้นะครับ ที่เห็นเป็นถังขยะตรงนี้นะครับโอ้โหผมใช้ ถังขยะเป็นเป็นเสาหลักเลย <laughs> เริ่มจากตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ แล้วก็ ลึกเข้าไปนะครับ ประมาณ สายสายไฟฟ้าที่สามนะครับหนึ่งนับไปหนึ่งสองสามก็แล้วกันนะครับ เนี่ยหนึ่งสองสามนะครับ เสาที่สามนะครับ หน้ากว้างก็มาตามแนวนี้เลยนะครับ หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเมตร ผมว่าประมาณห้าสิบคูณห้าสิบเมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ไม่ไม่ใช่สิ ถ้า ถ้าหนึ่งไร่มันสี่สิบคูณสี่สิบ สองไร่ก็ต้องแปดสิบคูณแปดสิบแล้วครับ เดี๋ยวนะ ลึกประมาณห้าสิบ สองไร่น่าจะกว้างเป็นด้านหน้าน่าจะกว้างเป็นร้อยเมตรนะครับ เอาเป็นว่าด้านหน้าร้อยกว่าเมตรนะครับแล้วก็ด้าน ลึกก็ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงเก็บ ดินนะครับดินที่เขา ตอนนี้เขามีเขามีต้น ต้นรักนะครับต้นรักปลูกต้นรักแล้วก็ปลูก มะละกอนะครับไว้บริเวณบ้านนะครับ เดี๋ยวผมให้ตัวเห็นตัวบ้านหน่อยนึงนะครับเพราะว่า ไม่ได้เดินเข้าไปในตัวบ้านเพราะว่าเขากำลังนอนหลับอยู่นะครับ เสาด้านข้างก็มาตรงนี้นะครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับเรื่องรายละเอียดอาจจะไม่ ไม่ชัดเจนมากตอนนี้นะครับยังไงก็นัดนัดเจอแล้วก็มาคุยกันนะครับ ตอนนี้ผมดูด้านหน้าห้าสิบ ลึกก็น่าจะเป็นร้อยแล้วครับถ้าสองไร่นะครับ สองไร่กับอีกเกือบเกือบงานนะครับบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ก็ตามนี้แหละครับตอนนี้ส่วนกว้างยาวผมไม่ชัดเจนจริงๆเพราะว่า ผม ไม่อยากรบกวนเขาเขาหลับอยู่นะครับไม่อยากไม่อยากไปไปทำอะไรมาก เป็นบ้านหลังนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็เนื้อที่สองไร่นะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับสนใจโทรมาคุยกันนะครับ ศูนย์หกสาม สามสี่เจ็ด สี่หกหนึ่งศูนย์นะครับศูนย์หกหก ศูนย์ห้าหก แปดสี่สี่สี่นะครับ บ้านนี้ปลูกไปก็ล้านกว่านะครับล้านกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเข้าไปนิดนึงนะครับเข้าไปนิดนึง ค่อยๆย่องเข้าไปนะครับ นี่ครับเป็นตัวเอ่อเป็นด้านหน้าบ้านนะครับ เอาเป็นว่าเนื้อที่สองไร่ก็แล้วกันนะครับ ในราคาเพราะบ้านหนึ่งหลังนะครับในราคาหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับมีถนนด้านหน้าด้านข้างนะครับ รับรองว่าที่อยู่ ตรงนี้แน่นอนนะครับสองไร่เศษๆนะครับ ตำบลย่านยาวนะครับอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ห่างจากอำเภอสามชุกสามกิโลนะครับแล้วก็ห่างจาก ตัวจังหวัดสุพรรณนะครับสามสิบกิโลเมตรนะครับ นะครับสนใจตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับศูนย์หกสาม สามสี่เจ็ด สี่หกหนึ่งศูนย์นะครับศูนย์หกหก ศูนย์ห้าหก แปดสี่สี่สี่แป๊ะดอนเจดีย์นะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ